ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ หลังจากที่ ได้ลงหญ้าแล้วครับ ได้ลงหญ้าแล้วก็เลยเอาฟางมาให้เพิ่น เสริมฟางนะครับช่วง กินหญ้าหมดแล้วครับ ฟางกับเบิดแล้วครับผมได้ไปขอแบ่งนำพี่น้องครับ ไปขอแบ่งนำพี่น้องอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจนะครับมาพ่อเพิ่นได้กินครับ เดี๋ยวไปขอแบ่งฟางมานะครับ20 ก้อนครับ20 ก้อนไม่เพิ่นได้กินก้อนครับขอแบ่งมาแล้วนี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกผสม บีฟมาสเตอร์ครับนี่ครับกำลังเป็นนุ่ม แล้วครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มผมนี่แหละครับ ผมก็เก็บไว้ครับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง อยู่คอกครับ กำลังเป็นนุ่ม เต็มตัวครับ ปีใหม่เดือนธันวาครับปลายเดือนธันวาเพิ่นก็จะครบ2 ปีครับครบ2 ขวบครับนี่ ไข่กำลังลงครับไข่กำลังลงเนื้อหนังกำลังมากครับ ปีใหม่ธันวาก็ครบ2 ปีพอดีครับ เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่คอกกับเจ้าพายุครับ ตั้งชื่อให้เพิ่นเจ้าพายุ เพิ่นเกิดพายุมาน้ำแห้งน้ำท่วม ก็เลยให้ตั้งชื่อให้เจ้าพายุครับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับ เป็นตัวแรกนะครับเป็นตัวแรกอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับเป็นตัวผู้นะครับ ผมได้เห็นเม็ดสีเห็นเนื้อเห็นหนังเพิ่นแล้วครับนี่ ผมว่ากำลังมากครับ กินหัวอาหารเป็นแล้วครับนี่ เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้าครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับคอกบ้านๆนะครับอยู่แบบนี้เลยครับคนนี้ละคอกเพิ่นครับ ก็จะได้ปล่อยเพิ่น ออกไปย่างไปแคบไปเล่มอยู่ครับช่วงนี้ถือว่าฝนหยุดตกแล้วครับ หยุดตกหลายมื้อแล้วครับมีแสงแดดออกมาแล้วครับจ้าแล้วครับแดด บรรยากาศขาแข็งมันก็ใหญ่ครับนี่ นี่ชมเลยครับ นี่ลำโตลำเจียงเพิ่นเป็นว่าโครงสร้างบ่ใหญ่แต่เพิ่นได้ความหนาความลึกครับนี่ครับ ผมเห็นแล้วผมว่าติดใจเลยครับนี่ครับ ผมถึงอยากเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์ม ครับ เพิ่นเป็นว่าลูกผสม บีฟมาสเตอร์บราห์มันครับนี่ครับแม่เพิ่นก็เป็นบราห์มันก็เลือดพระท่านสูงนะครับ ถ้ามัน F กับ F2 นะครับ F2 แม่ของเพิ่นครับ แต่การจ่ายลูกเพิ่นครับผมเห็นเพิ่นตั้งแต่น้อยครับออกมาผมว่า โอ้โครงสร้างดี นะครับ เลยคอย จับยานมเพิ่นออกมานะครับผมเอายานม7 เดือนครับผมยานมนะครับแยกแม่เพิ่นมาแบบนี้นะครับ ในตอนนี้เพิ่นก็ได้น่องแล้วครับได้น่องแล้วครับออกมาก็เป็นตัวผู้คือเก่าครับ เป็นตัวผู้คือเก่าเป็นลูกไส้เจ้าวุฒิชื่อครับ เป็นลูกไส้เจ้าวุฒิชื่อนะครับ พันธุกรรม ไข่ เป็นนมหนานะครับนี่ครับหนาหนาลึกครับนี่ ครับมันได้เต็ม2 ปีครับได้2 ปีนะผมว่าโอ้ สุดยอดเลยครับหมักแห้งครับนี่ครับ เป็นลูกไส้ตัวแรกครับเก็บไว้นะครับ นี่นะครับคือการพัฒนาครับไม่ว่าจะเป็นว่าสาย บามันไม่ว่าจะเป็นว่าสายลูกผสมบีมัสเตอร์ชาโดเล่ครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับสิมักสายสวยงามสายเนื้อครับ ต้องมีการ ขยับนะครับถ้า ไปยึดติดอยู่สายใดสายหนึ่งเนี่ยครับมันสิเมื่อยครับเมื่อยแล้วก็เสียเวลาครับ ถ้าครับมันจะเสียเวลาต้องมีสายสวยงามสายเนื้อใบน้ำครับไม่ว่าจะเป็นลูกผสม บีมัสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นลูกผสมชาโลเล่แบบนี้อังกัดแบบนี้ครับ สายเรื่องว่าตัวน้ำต้องมีหลากหลายนะครับต้องมีหลากหลายเพื่อเฮา ต้องการขายนะครับเพราะเฮาต้องการขายลงทุนนะครับทุกอย่างมีการลงทุนนะครับ ถ้าลงทุนแล้วก็ต้องได้ขายนะครับเฮาจะไปเลี้ยง ไว้หลายๆผมมามันเมื่อยครับ มันเมื่อยนะครับฟางก็ได้ซื้อได้อัดแบบนี้ครับมันก็ต้องพยายามมาเลี้ยงว่าให้มันทันขายครับ ถ้าเลี้ยงว่าบ่ทันขายเพราะว่ามันเมื่อยเสียเวลานำครับ ผมก็คอยปรับมาเรื่อยๆครับก็คอยปรับแต่ลูกผสม บีมัสเตอร์ก็เกิดมาหลายตัวแล้วครับอยู่ในคอกอยู่ในฟาร์มของผมครับหลายตัวแล้วครับ ผมพยายามปรับขึ้นมาเรื่อยๆครับ พอผมเห็นตัวอย่างนี่ครับตัวอย่างเพิ่นเลยคือลูกผสมนี่ครับตัวนี้ครับ สนใจลูกมากเนี่ยสุดยอดเลยครับนี่ใช้คำว่าสุดยอดเลยครับผมมักครับนี่ ว่าหนาลึกนะครับเจ้าพายุนี่ ใช้คำว่าหนาลึกว่าปี 8 เดือนครับนี่ เขาปี8 เดือนแล้วครับนี่เพิ่น8 เดือน ใหญ่หนานะครับผมก็จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มี บุญกุศลนำตุ่มนำสู้ตุ่มบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำด้วยครับหรือแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ